เฮ้ย สวยๆนะ ไปแอบอะไรตรงนั้น
<laughs> ไอ้ล่มไม่ได้ตอนนี้ มันจะละลายซะแล้วตอนเที่ยงอ่ะ
เออ เฮ้ย แต่ตอนนี้บรรยากาศดี
เออ
เห็นไหม
ใช่
บรรยากาศดี บรรยากาศดี โอ้ย มีบาดาล
บ่อบาดาลมีไฟฟ้ามี
ไฟฟ้าอยู่ อ๋อ นี่ไง ไฟฟ้าประปามีให้ครบแล้วนะ
ครบมีมิตรงมิเตอร์เขาเรียกอะไรมาตร
อ่ามีมาดเห็นไหมเสาไฟ
มิเตอร์น้ำ เออ
ระบบโซลาร์เซลล์ เอ้ย ระบบไอ้บาดาล
มาดูนี่มาดูนี่เนี่ยฝั่งนี้เนี่ยมันมีลูกมันมีหม้อนะ
อันนี้มีหม้อมาติดแล้ว
อ่า
เออ ขยายเขตให้ครบ
เรียบร้อย
อยู่หน้าแปลง คืออยู่อยู่หน้าแปลงเลย
เออ
อยู่หน้าแปลงเลย ถนนสาธารณะนะ
ฐานะที่
โอ้กว้างกว้างขวาง บรรยากาศดีด้วย
ดีสิโอ้โหลมนะ
เออบรรยากาศดีด้วย
เออ
อือดูดิ
ที่ไหนร้อนบอกบ้างที่นี่เย็นสบายนะ
เออ
อ่า
ดูดิ ดูดูนะใช่หมดเลย ทั้งแปลงเขียวๆ
ใช่
หน้ากว้างติดถนนสาธารณะเท่าไหร่
ยี่ยี่สิบเมตร
ลึกลงไปก็
สี่สิบเมตร
สี่สิบเมตรบ่อน้ำหนึ่งลูก
อ่ะ หนึ่งลูก
เห็นไหมบ่อน้ำหนึ่งลูก แล้วก็โซนถมปลูกบ้านนู่น
ด้านหลัง
นี่ถึงแล้วกว้างนะ
กว้างไหม
เนี่ย โอ้โห
จะทำสักสองห้องนอน สามห้องนอนก็สบายสบายเลย
เออเนี่ย โอ้โห กว้างกว้าง
เออ
ได้น็อกดาวน์เล็กๆหนึ่งหลังหรือบ้านสร้างเล็กๆสักหนึ่งหลัง
เอาเป็นห้องน้ำในตัวห้องน้ำแยกก็ได้
เออเฮอเอาดูดูดูวิวจากด้านหลัง
ใช่ไหม
เอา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 
แล้วทำโรงจอดรถสักหน่อยหนึ่ง
โอ้โห แล้วฝนก็จะตกด้วยนี่
นะ <laughs>
นี่เราซื้อฝนมาปะเนี่ย
ซื้อที่โอ้โหนี้ซื้อจ่ายไปสองหมื่นเนี่ย
<laughs> อ่า ตามแนวคือตามแนวนู่นเสานู่นเห็นปะ
ใช่
เนี่ยล้อขอบกลางมานี่
อ่า
เห็นปะเนี่ยขอบเขตของเราเนี่ยเห็นปะเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
ประมาณยิงมาตรงเสาเลย
เนี่ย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 
เออประมาณนี้เลย
เนี่ย ตรงนี้ตรงนี้
เออ
<laughs> นัยยะนัยยะ
เออ บ่อน้ำก็มีให้พร้อม บาดาลเกษตรก็มีไฟฟ้า หรือว่าประปาในการบริโภค อุปโภคก็มี
แล้วก็ท่านไม่ต้องมาลงอะไรต่อเลยผลไม้แล้วก็ลงไว้ให้มะม่วงมะนาวกล้วย ขนุนลงไว้ให้แล้ว
เออรางระบายน้ำทิ้งอยู่ด้านหลัง
ใช่
สาธารณะเป็นเหมืองสาธารณะเล็กๆก็มีให้พร้อมเนาะอ่ะชอบแบบเนี้ยเอามาปลูกบ้านได้เลย
ใช่ มันอยู่ที่ไหน
อ่ะหนองยะไซสุพรรณบุรีลืมบอก
อ๋อลืมบอกแหม
ยกแปลงสี่แสนเก้า
สี่แสนเก้าเอง
เฉพาะบาดาลขุดก็แสนแล้ว
ใช่
เออ
แล้วดึงระบบไฟฟ้าเข้ามาอีกอะ
ไฟฟ้าประปา ถนน
กูตายอีกอะ
เออโฉนดคุดแดง มีหมุดเช็คได้เลย
ขายเนี่ยมึงขายจะไม่เอาอะไรกันเลยใช่ไหมเนี่ย
เออเหลือแต่บ้านคุณผู้ชมนั่นแหละเอามาประดิษฐ์เอง
เออ
ถ้าไม่มีช่างก็แจ้งมาเดี๋ยวเรารับหลบรับจบให้
จริงป่ะวะ
เออ ไปนะ
ไปเถอะลมฝนมาแล้วจะรออะไรเลยเนี่ย โอ้โหเย็นสบายดีจังเลย